ของจริงเหรอ
เราเดี๋ยวไปเอาเงินจากไหนมาซื้อนั้น
เธอคิดว่าฉันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าเธอแค่อิจฉา เธอทำงานหลังขดหลังแข็งที่นี่มาตั้งหลายปี แต่ไม่มีปัญญาซื้อทองเหมือนฉัน มันก็ต้องอิจฉาเป็นธรรมดาแหละ
CVM Film
ยก ยกอยู่ที่นี่จริงๆด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว มาที่นี่ได้ผือแล้วมันทำอะไรที่นี่
คือว่า ตอนนี้ เดี๋ยวเดือดร้อนมากเลยอะเงินก็ไม่มี งานก็ไม่มี เดี๋ยวไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว ก็เลยมาห้ายกนี่แหละ
ไม่ผือนะเดียวไม่ต้องเครียด เรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวยกฉวย เป็นไง ผือมังห้องไม่ค่อยมีไรมากหรอกพออยู่ได้ไหม
อยู่ได้สบายมาก
ยกคุยกับผู้จัดการให้แล้วนะไม่มีไรต้องห่วงแล้วต่อเช้าก็ไปเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะยก พอมีคนมาช่วยในวันที่ลำบากพันนี้ มันรู้สึก เหมือนยกภูเขาออกจากออกเลย
นี่นาย ฉันให้ เอาไปใช้ก่อนนะ ถึงมันจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ฉันก็อยากช่วย
นี่ของฉันด้วยเล็กๆน้อยๆนะ
เอาไปเถอะนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วย ฉันสัญญาเลยว่าบุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่ลืม ว้า ถือของหนักแบบนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราช่วย
ขอบใจนะ
ขยันจริงๆเลยนะ ตั้งแต่มีเดี่ยวเข้ามาก็ทุ่นแรงพวกเราไปได้เยอะเลยนะวา
ใช่ เดี๋ยวเขาช่วยได้เยอะเลยล่ะ
เออ อืม อ้าวอยู่กันครบทุกคนเลยเหรอ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี
เดี๋ยว นี่ผู้จัดการคนที่รับเดี๋ยวเขาทำงานนะ
สวัสดีครับผู้จัดการ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม ไม่เป็นไร ที่นี่มีแต่ผู้หญิง มีนายมาก็ดีแล้ว จะได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่ผู้จัดการรับผมเข้ามาครับ
เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ ฝากดูแลด้วยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ได้เวลาพักแล้ว กินข้าวกันเถอะ
ไก่ย่างส้มต
ไก่ย่างส้มตำฉันกำลังอยากกินอยู่พอดีรู้ใจฉันจริงๆเลย
เดี๋ยว มากินด้วยกัน
อืม
เอาเดียว กินสิ
อืม
ำ อันนี้อร่อยมาก
ไก่ก็ร้อยนะเดี๋ยว
ดูแล้วดูแล้ว
แหมเดียว เดี๋ยวนี้ใส่ทองเส้นใหญ่จังเลยนะ ไปซื้อมาจากแถวไหนล่ะ เหมือนจริงเชียว
ก็ของจริงไง
ของจริงเหรอ
เราเดี๋ยวไปเอาเงินจากไหนมาซื้อนั้น
จะเอามาจากไหน มันก็เรื่องของเดียว
โห เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่อาทิตย์เอง เก็บเงินซื้อทองได้แล้วเหรอเนี่ย
ทำไมล่ะวะ เธอคิดว่าฉันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่า ฉันแค่ตกใจน่ะ
แต่เธอพูดแบบนั้นก็เหมือนดูถูกเดี่ยวเขาเลยนะวา ถึงเดี่ยวเขาจะเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไม่นานก็จริง แต่เดี่ยวเขาก็ขยัน เขาก็อาจจะมีเงินเก็บจนซื้อทองได้ก็ได้
ฉันขอโทษ ฉันแค่จะแซวเล่นน่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ อย่าไปทื่อโถกดว่าเขาเลยนะเดี๋ยว
ฉันไม่โกรธเธอหรอกว่า เพราะฉันรู้ว่าเธอแค่อิจฉา เธอทำงานหลังขดหลังแข็งที่นี่มาตั้งหลายปี แต่ไม่มีปัญญาซื้อทองเหมือนฉัน มันก็ต้องอิจฉาเป็นธรรมดาแหละ
เดี๋ยว ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย ทำไมต้องมาพูดกันแบบนี้ด้วยล่ะ
ว่า ใจเย็นๆนะ ฉันว่าเดี๋ยวคงแค่จะล้อเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวใกล้พักเที่ยงแล้วไปกินข้าวด้วยกันไหม ส้มตำประจุมเจ้าเดิมอ่ะ
ไม่ไป กินแต่ไก่ย่างส้มตำทุกวัน มันเบื่อ
เอ้า เราใช้เพิ่งมาเบื่อแหลกก่อนไม่เห็นบนเลย
แรกก้อนไม่เบื่อ แต่ตอนนี้มันเบื่อ เดี๋ยวจะไปกินพิซซ่า ไปด้วยกันไหมฝน
ไปสิ ฉันก็อยากกินอยู่พอดีเลย ไปเลยไหม
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพักนี้เขาถึงได้เปลี่ยนไป
หิวมากเลยอะ
ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยววันนี้นายมาสายนะ แล้วยังทำงานไม่เสร็จตามที่ได้รับมอบหมายด้วย แถมไปพักเที่ยงก็ยังไปพักเกินเวลาอีก คุณก็ด้วยนะคุณฝน บริษัทเรามีกฎนะทำไมไม่ทำตามกัน แบบนี้เดี๋ยวคนอื่นก็ทำตามพวกเธอกันหมดหรอก
เออ
โธ่ผู้จัดการครับ ผู้จัดการไม่เข้าใจอะไร ผู้จัดการลองมาเป็นพนักงานแบบผมดูสิครับ จะได้รู้ว่างานที่ผมทำมันหนักขนาดไหน
แต่เมื่อก่อนนายก็ยังทำได้นี่ ไม่เห็นจะบ่นอะไรเลย
นั่นมันเมื่อก่อนครับ เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ผู้จัดการใช้แต่ตาดูไม่ได้ใช้มือทำนี่คะ จะไปรู้ได้ยังไงว่างานมันหนักหรือไม่หนัก เดี๋ยวเขาเป็นคนทำงานค่ะ เขารู้
แต่ยังไงพวกเธอก็ต้องไปทำงานให้เสร็จ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ให้กลับบ้าน
เอ้า ได้ยังไงล่ะครับผู้จัดการ
นั่นน่ะสิคะ มันเกินไปหรือเปล่า
นี่พวกเธอ พอเถอะ อย่าไปมีเรื่องกับผู้จัดการเขาเลย ผู้จัดการคะ งานของสองคนนี้เดี๋ยวหยกเป็นคนทำแทนก็ได้ค่ะ
หยกแต่เธอจะเหนื่อยเอานะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยมันก็ดีกว่ามาทะเลาะกันแบบนี้
งั้นสรุปว่าตามนี้นะครับผู้จัดการ
ขออนุญาตนะครับ
คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมมีหมายสารให้มาจับคุณเดียวครับ
อะไรครับคุณตำรวจหมายสารอะไร แล้วจะมาจับผมข้อหาอะไร
ก็ข้อหาที่คุณขโมยทองไปขายยังไงล่ะครับ
ขโมยทอง ทองอะไรเดียว
ตอนนี้เจ้าของร้านทองโดนจับข้อหารับซื้อของโจรแล้ว แล้วเขาก็ให้ปากคำว่าคนที่เอาทองไปขายก็คือคุณ
คุณตำรวจครับ แต่ผมไม่ได้ขโมยมานะครับ ผมแค่บังเอิญเจอเฉยๆแล้วผมก็แค่เอาไปขาย เพราะแค่อยากจะได้เงินเท่านั้นเองครับ
ถึงคุณไม่ได้เป็นคนขโมย แต่ทองนั่นก็ได้มาโดยผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นคุณต้องไปให้ปากคำที่โรงพักครับ เชิญครับ
เดี๋ยวสิครับคุณตำรวจ ยก ยกเฉยเดียวเลยนะ เดี๋ยวไม่ผิดเดี๋ยวไม่รู้
ไม่ ยกจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว แล้วเรื่องทั้งหมดนี้ มันก็เป็นเพราะความโลภของเดียวเอง ทำผิดก็ต้องได้รับผิดสมควรแล้ว
ยก
เชิญครับ
โอ๊ยคุณตำรวจโอ๊ยคุณตำรวจปล่อยผม
ทีนี้ก็ถึงตาคุณแล้วนะคุณฝน เตรียมเก็บของออกจากบริษัทผมไปได้เลย เพราะผมไล่คุณออก
ไล่ออกผู้จัดการคะผู้จัดการฝนไม่ผิดนะคะฝนยังไม่รู้เลยอะว่ามันเป็นโจรกลับมาฟังฝนกันสิคะ พวกเธอพูดกับผู้จัดการให้ฉันหน่อยสิฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
พวกฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอกฝน ผู้จัดการเขาตัดสินไปแล้ว
ใช่ แล้วฉันก็เห็นสมควรกับผู้จัดการเขาด้วย
ไปกันเถอะหยก
นี่พวกแกพวกแกจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอ พวกแก โถเดี๋ยวเว้ยเป็นเพราะแกคนเดียวเลย ฉันไม่น่าไปอยู่กับแกตั้งแต่แรๆเลย โอ๊ย
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอ